ทำไรดีครับคุณกำลังไปด้วยสวยเลยเนี่ยโหผม
อาตอนเขาก็ประวัติไม่ดีไม่ใช่เหรอครับพ่อ
ไม่มีอะไรนี่ลูก
ไม่ทราบว่าแหวนวงนี้เป็นของใครครับ มันตกอยู่ตรงนี้ครับ
นั่นมันแหวนของผมนี่พ่อ
แล้วทำไมไปตกตรงนั้นได้ไงอะลูก ไหนเดี๋ยวขอผมดูหน่อยสิ
นี่มันหมอนที่แม่ให้ผมดูเมื่อคืนนี่พ่อ
ไม่ใช่ไหมไหม จริงเหรอ แต่เมื่อคืนบอมก็ใส่กลับเข้าไปแล้วนี่
เดี๋ยวนะ
ทำไมแหวนไม่ตกตรงนี้ได้อะลูก
คิดเหมือนกันไหม
หึ
ไม่ทราบว่าคุณสวมมันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ พอจะจำได้ไหมครับ
เมื่อคืนผมให้แม่ไปนะพ่อ
จริงเหรอทำไมพ่อไม่เห็นเลยล่ะ
เมื่อคืนใครอยู่บ้านเราบ้างอะพ่อ
ก็มี
ก็เมื่อคืนเป็นงานวันเกิดไม่ใช่เหรอครับ
เรา ไม่ผมหมายถึงคืนก่อนมันเกิดเหตุนะครับ
สรุปว่าคืนคืนไหนคะเมื่อคืนหรือว่าอะไรยังไง นี่นี่ผู้ตายตายตอนกี่โมงกันแน่คะ
ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ที่ที่ผมที่ผมเห็นที่ผมเห็นครั้งแรกอะครับ ประมาณเที่ยงคืนที่ผมทราบอะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมไม่ทราบ
คืนที่คุณจัดงานวันเกิดคือเมื่อคืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณตำรวจครับ รู้หรือยังครับผู้ตายตายยังไงครับตำรวจ
เราก็ยังไม่ทราบนะครับ
มันต้องเป็นมันอ่ะพ่อ
ใจเย็นก่อนค่ะ
ผมเห็นมันเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เหรอมันเข้าบ้านเราออกได้ทุกทาง
ใจเย็นๆครับ
มันรู้ทุกทาง
บอมบอมใจเย็นก่อนลูกใจเย็นใจใจเย็นใจเย็นลูก
พ่อรู้ไหมมันเคยไปชู้กับแม่ด้วยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปว่าเขาเลย
คุณมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ตายเหรอคะ
ความจริงเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็รู้เองแหละจริงเหรอ
แล้วเหตุใดคุณจึงทราบเรื่องนี้ครับ
ไม่มี ผมจะบอกให้นะครับ คุณตำรวจ ท่านนายไม่ชวนผมมา ผมก็ไม่ได้อยากมางานนี้นักหรอก
ใช่ผมเป็นคนชวน
ทุกครั้งที่ผมทะเลาะกับคุณนายอะนายเขาช่วยผมตลอด ถึงสุดท้ายผมจะโดนไล่ออกเนี่ย แต่นายก็ยังเป็นผู้มีพระคุณเสมอ
แล้วคุณ
แล้วทำไมคุณต้องไปช่วยเขาตลอดครับ คุณมีจุดประสงค์อะไร
ไม่ก็ไม่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็เห็นเขาเดือดร้อนมาผมก็ช่วยไปตามเรื่องตำรามา
แล้วคุณทราบหรือเปล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างภรรยาของคุณกับคนคนนี้
ไม่จริงครับคุณตำรวจ
เป็น
ไม่มีครับ
อันนี้ผมไม่เคยทราบมาก่อนนะครับ
ผมไม่มีความสัมพันธ์กับคุณนายเขา
ฉันเคยเห็นแกเข้ามาห้องแม่ฉัน
บอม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 
ผมไม่ได้เข้าไปทำอะไรนะคุณ
เมื่อไหร่คะ
บอมใจเย็นบอมใจเย็นบอม
คุณเคยเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
คุณพูดมาเลยดีกว่า
ก่อนที่ผมจะบินไปเรียนที่ฮาร์วาร์ด
มีการศึกษา
ลูกผมยังเพิ่งแกเพิ่งกลับมาเลยยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอะครับ อย่าอย่าไปถือสาแกเลยนะครับ บอมใจเย็นๆนั้นลูกอย่าเพิ่งไปว่าคนนู้นคนนี้ว่าเขาเป็นคนฆ่าแม่เลยนะ
แต่ห้องแม่ นอกจากพ่อก็มีมันอ่ะ
หมายถึงอาต้อนน่ะเหรอ
อ๋อ
อาต้นพ่อต้นเกี่ยวอะไรด้วยอะพ่อ นี่พ่อให้อาต้นเข้ามาบ้านเราได้สบายใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มันคิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขา
เขาก็เป็นพนักงานคนหนึ่งนะพ่อทำไมพ่อไว้ใจเขางั้นน่ะ
พ่อก็เห็นเป็นเพื่อนแม่ พ่อก็เลยให้เข้ามา ไม่มีอะไรนี่ลูก
นี่มันเฉาโถงไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรลูกลูกอย่าคิดมากสิลูก
คุณตำรวจครับเนี่ย พากันสองคนไปโรงพักไปเลยครับ คุณพาไปเลยคุณ
บอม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 
ไม่ได้หรอกพ่อ
บอมใจเย็นๆก่อนดีบอม
ดิฉันคิดว่า ดิฉันคงต้องเชิญคุณทั้งสี่คนไปโรงพักค่ะ
ตั้งสติก่อน
ทำได้แค่นี้
ใจเย็นเลยลูก
ตำรวจเดาได้เปล่า
วิญญาณแม่คงคงไม่ดีใจหรอกที่เรา
คุมโลกคุณหน่อยนะ
ตอนนี้ตำรวจเดาได้เปล่า
ควบคุมสติไม่อยู่แล้ว
ขอขอโทษขอโทษจริงๆครับ ต้น
ยัง
ยัง
ใจเย็นนะลูก
ตอนนี้เราเดากันได้แล้วนะหลายตัวแล้ว
ฉันสงสัยว่า
ใจเย็นนะ
คุณน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการตายของภรรยาคุณนะคะ
เป็นไปได้ไงอะครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะครับ ผมก็เพิ่งเห็นพร้อม ๆ กับลูกชายผมเนี่ยแหละครับ ก่อนหน้านี้ผมก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
ผมเป็นพยานให้พ่อผมได้ครับ
ฉันเชื่อว่าคุณทั้งสองคนต้องมีส่วนรู้เห็นกับการตายของแม่แล้วก็ภรรยาของคุณอย่างแน่นอน
ผมว่าให้คุณตำรวจไปชันสูตรดีกว่าครับ จะได้รู้กันไปเลย
ไป
ว่าใครเป็นคนฆ่า
เราพาสองคนนี้ไปโรงพักเถอะ
ทำไมคุณตำรวจ
คุณจะมากล่าวหาผมสองคนไม่ได้หรอกนะครับคุณตำรวจ
คุณ คุณ
ผมบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวเราไปสอบสวนกันต่อที่โรงพักไงคะ
บอมใจเย็นก่อน
ดิฉันแค่สงสัย
อะไรผมปาก
ใจใจเย็นลูกใจเย็นลูก เดี๋ยวเดี๋ยวก็ความจริงก็รู้เองแหละว่าใครเป็นคนฆ่า
แล้วทำไมคุณต้องพูดอย่างนี้ คนที่เป็นแขกของบ้านคุณนะครับ
คุณตำรวจว่าอะไรนะครับ
คุณดูค่อนข้างจะก้าวร้าวนะ
เดี๋ยวคุณตำรวจไม่เกี่ยวกับลูกผม อันนี้ อันนี้นี่ผมรับรองได้
แม่ผมทั้งคนนะครับ คุณตำรวจ
บอมบอมใจเย็นบอมใจเย็นลูก
คุณเรียนที่ฮาร์วาร์ดจริงเหรอคะ คนจบฮาร์วาร์ดเนี่ย เขาไม่ก้าวร้าวขนาดนี้นะคะคุณ
คุณเป็นตำรวจนะครับ
ค่ะ
คุณกำลังดูหมิ่นผมนะครับ
ค่ะ
คุณตำรวจทำไมพูด
ดิฉันเชิญคุณสองคนไปที่โรงพักค่ะ เพราะดิฉันสงสัย ส่วนคุณสองคน ดิฉันขอเชิญให้ไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักด้วยนะคะ
ได้ครับ
ทำไมคุณตำรวจ
สงสัยสองคนนี้
โอเคแอนตี้ อายืนอยู่ก่อน พี่นัทนึกออกปะลูกให้พี่นัทให้พี่นัทเดาก่อน